ใครอยากมีที่ไว้สำหรับ ปลูกที่พักอาศัย แปลงนี้เหมาะทีเดียว 1 ไร่นะครับอยู่ที่ อำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะครับห่างจากกรุงเทพเนี่ย100 กว่านะครับ100 กว่ากิโลนะครับห่างจากสุพรรณเนี่ย30 กว่ากิโล นะครับแปลงนี้ 1 ไร่อยู่ที่ อำเภอเลาขวัญ 590,000 บาท คอยชมวาไรตี้ ที่ดินกับช่องบอยเศรษฐีนาคราชคลิปเต็มๆ ขอดูได้ แล้วเราจะขึ้น ID Line ให้บนนี้ นะครับ วันนี้ เดี๋ยวทิศอื่นจะพาชมทัวร์ให้รอบๆเลย เหลืออยู่หนึ่งแปลงสุดท้ายเนี่ยแปลงล็อกกลางนี่เลยนะครับ แปลงหัวมุม ไปแล้วนะครับ มุมนี้ไปแล้วไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ เมื่อกี้นี้ นะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาจับจองเป็นเจ้าของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือแปลงตรงกลางนะครับ บ้านก็มีคนมาจองแล้ว นะครับ ถ้าใครสนใจขอชมคลิปเต็มๆ กับช่องบอยเศรษฐีนาคราชวาไรตี้ที่ดิน ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ